เพื่อนๆคะในช่วงที่เราขุดสระใหม่เนาะสระใหม่ของเราตอนนี้ยังไม่มีน้ำแล้วก็เราก็เลย กลัวขอบสระเราจะพัง เพื่อป้องกันการพังทลายของหน้าดินนะคะเราก็เลยมาขุดหญ้าแฝก ขุดหญ้าแฝกเพื่อที่จะไปปลูกบริเวณขอบสระของเรานะคะ เนี่ยค่ะขุดแบบนี้เลย เดี๋ยวเราจะไปขยายแล้วก็ปลูกตาม ขอบขอบสระของเรานะคะ เพื่อที่จะ ป้องกันการพังทลายบริเวณหน้าดินแล้วก็ขอบสระของเรานะคะให้เขาไปช่วยยึดหน้าดินไว้ในระดับหนึ่งก็ยังดีนะคะ เอาแค่วันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะคะ ในหน้าฝนเดี๋ยวเราก็ขยายไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเก็บใส่ กระสอบเลย เนี่ยเอามาก็ตัดเลยค่ะตัดใบส่วน ยาวๆออกเนาะ ตัดให้เหลือประมาณนี้ก็พอ เวลาเราจะปลูกเดี๋ยวเราจะไปทำให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะว่าเราปลูกแบบไหน แต่วันนี้ แต่วันนี้เราก็มาเก็บเอามัน เอาหญ้าแฝกก่อนเนาะ